สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เอ่อ PCM อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ลงและใช้เป็น serversign นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาสอนกันเลยครับ อ่าอย่างแรกเราเขียนในช่อง server serversign นะครับ บักเวโอเค คือว่า serversign เนี่ยมันไม่ต้องไปเป็นควบคู่เลยนะฮะก็คือผมจะมาสอนง่ายๆนะครับสอนลง ผมก็ได้รู้มาคร่าวๆนิดๆนึงนึงแล้วแหละก็ได้รู้มันนิดหน่อยนะครับโอเคครับ เราเลือกเวอร์ชันครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค ก็ได้รู้วิธีการใช้มาคร่าวๆนะแต่ไอพวกตั้งเวลาแจกของอะไรนี่ก็น่าน่าจะพอรู้นะน่าจะนะฮะ กดเก็บไฟล์เชลเซอร์ก็เลยสักเลย plugin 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 ถ้าท่านไม่มี Group Manager นะฮะเราก็ไม่ต้องไปใส่ permission ให้มันนะฮะสมมติเราไปเล่นกับเพื่อนเราก็ไม่ต้องใส่ permission นะครับ อ่าโอเค นะครับ เดี๋ยวถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยนะครับเนื่องจากข้างบ้านเนี่ยมันเป็น เขากำลังทำงานเก็บพวกเหล็กอะไรเงี้ยเพราะเพราะเพราะพอดีเขากำลังสร้างบ้านนะถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยนะครับ ทีนี้ครับ ไป serversign เนี่ย เราไม่ต้องไปเซตอะไรมันให้แบบยุ่งยากครับเรา run เซิร์ฟปุ๊บเราเข้าเกมครับ อ่าเราเข้าเกมเลยนะ มาเดี๋ยวเรามาเข้าเกมก่อนครับ โอเค เดี๋ยวเราทำการเข้าเกมครับรอ run ครับ โอเคให้ run เสร็จเรียบร้อยเลย อ่ามัน run เสร็จครับ เข้าครับ เดี๋ยวอ๋ออันนี้มันใช้มาสิบสองประเทศ เอ้ย จุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งอ่าโอเคครับใส่มาครับ นี่ครับผมมันเกิดปัญหาอะไรไม่รู้กับไอ้ตัวเนี้ยผมอะลองมันสิบรอบแล้วมัน อ๋อ ตัดคลิปสักครู่ครับผมลืมไปครับให้เราใส่ port ด้วยนะ โอเค อ่าเรียบร้อยเข้าเกม นี่ครับ โอเค มาเดี๋ยวเราหาพื้นที่ทำกัน อ่าโอเคครับ ผมว่าได้พื้นที่แล้วนะ ดูดูครับดู ผมก็จะต้องหาบล็อกบล็อกนี้บล็อกนี้แล้วก็ป้ายนะครับ server side เนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ป้ายนะครับ อย่างแรกก็ให้เราหาพื้นที่ก่อนนะครับ หาพื้นที่ เราใส่อย่างนี้นะครับอย่างนี้แล้วกัน อ่า เสร็จปุ๊บเราขยาย หน่อยโอเคเสร็จปุ๊บเราใช้ป้ายเนี่ยวางไปครับ เราเขียนอะไรสมมติ แจก นี่ก็เป็น เอาเป็นหนึ่ง ทม หนึ่ง ก็มาคลิกเอานะครับคลิกอย่างนี้สมมตินะผมทำเสร็จแล้วให้เรา set s v s at at นะครับ at ไปแล้วก็สมมติ คลิปอ่ะสมมตินะ slash give ตรงนี้เอาเป็นยังไง player เอาโพอะไรขนาดอะไรสิบหกเออสิบหก ปึ๊บปึ๊บนี่ครับมาเราคลิกก็จะได้สมมติแล้วทีนี้เราจะให้แบบให้มันเป็นเวลาทำไงอ่ะ เราให้ s v s help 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 me ครับ ก็ให้เรา set cooldown นะฮะ set glow cooldown ก็ตามด้วยเวลาครับเอาซะเอาไปเลย หนึ่ง h อ๋อผิดผิดผิดหนึ่งเออ นี่ครับก็คือการ set cooldown ครับนี่ครับมันจะมีเวลาได้นะครับสมมติ เราจะเอาสมมติหกสิบเออหกสิบ ครับเราก็ต้องรอครับนะครับ เพื่อที่จะกด server server side อีกครั้งหนึ่งนะครับ สมมุติเราไม่อยากได้แล้ว สมมุติเราทำผิดอะ S V S เราไม่เอามาทุบป้ายครับ S V S remove คลิกครับ นี่ครับ ถ้างงว่าอะไรก็เดี๋ยวผมจะทำให้สอบถามแล้วกันนะครับ โอเคนะ แล้วสำหรับวันนี้นะครับผม ก็จะมาสอนได้แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ยังครับ เดี๋ยวลืมบอกครับ ถ้าเราใช้ command block กับ server side มันแตกต่างกันยังไง server side จะเป็นป้าย ถ้าเป็น command block ก็มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย command block กับป้าย ป้ายมันจะสะดวกกว่า command block ครับ command block เราไม่รู้หรอกว่า สมมตินะเราทำผิด มันใส่ได้แค่ข้อความนะ give สิบหก ถ้าเราไปใส่ไง give ยี่สิบ fp มันต้อง fp อย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราลองกันนะครับ ผมไม่ได้ตั้ง โอเค ช่างมันนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันหน้าครับ บ๊ายบาย